สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมงานภายในร้านนะครับ นี่ครับผมHonda Jazz นะครับกำลังติด ฟิล์มกรองแสงแบบเซรามิกนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกที่กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ 5,900 บาทนะครับ แถมกล้อง D-Cam Pro 1นะครับ นี่ฮะ คันนี้นะฮะเป็น Jazz GD เข้ามาติดเป็นเบอร์ 60 นะครับ 60% นะครับ ตัวนี้นะสามารถกัน UV ได้ถึง 99% และ IR 88 นะครับ ซึ่งหมายความว่าความร้อนเนี่ยจะเข้ารถของท่านเนี่ยแค่ 12% นะครับ นี่อันนี้เป็นเบอร์ 60 นะครับ เบอร์ 60 นี่ฮะ เป็นแบบมืดนอกสว่างในนะฮะ มีความ p r i v a t เป็นส่วนตัวอันนี้นะครับ ช่างของเรานะครับ กำลังติดอยู่นะครับ นี่นะฮะ ยิ้มหล่อๆหน่อยครับพี่ป๊อก <laughs> ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูงานอย่างอื่นนะครับ อันนี้ช่างของเราก็เป็นช่างที่มีความเป็นมืออาชีพนะครับ ติดมาหลากหลายพันคันนะครับผม <coughs> แล้วก็นี่ฮะรถ Toyota Majesty นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาทำเป็นระบบเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ ติดเป็น นี่ฮะถาดนะครับ ถาดกลางวางแก้วนะครับ ติด จอเพดานของดีคานะครับ แล้วก็ติดเป็นลำโพงนะฮะฟอร์คอลนะครับ หน้าหลังพร้อมกับ sub นะฮะขนาด 8 นิ้วนะครับ พร้อมกับติดเป็น interface แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อันนี้รอส่งงานนะครับ นะเดี๋ยวเราจะไป แล้วก็มีประตูดูดด้วยนะครับ ประตูดูด ดูดกรึบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ คันนี้นะครับ Ford นะครับ Ford คันนี้ เข้ามาติดกล้องบันทึกภาพนะครับกำลังรอคิวทำอยู่นะครับผม แล้วก็ฟิล์มนะฮะเรากำลังจัดโปรนะครับ ช่วงนี้ถ้าอยากได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็คันนี้ครับ New Pajero Sport นะครับ มาไกลนะจากปทุมธานีนะฮะติดเป็นโช้คฝาโปรงหน้านะครับ ของ Evo นะครับ แล้วก็นี่ฮะกำลังติดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับ กำลังติดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รุ่นใหม่นะครับ เป็นระบบกรดูดบนนะครับ แล้วก็ติดเป็นปลั๊กซ่อนสายกล้องด้วยนะครับ หากใครนะไม่อยากเสียบที่จุดบุหรี่ นะครับ ก็สามารถเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ เราทำราคาโปรนะฮะจาก 500 บาทเหลือเพียง 300 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในห้องรับรองนะครับ ห้องรับรองของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นมุมฟิล์มนะฮะ เราก็จะมีสินค้าเป็นลำโพงนะครับผม ลำโพงเรามีหลายยี่ห้อนะครับ Morel Infinity MTX นะครับ นะฮะ แล้วก็มีฟิล์มนะครับ ฟิล์มกรองแสงเนาะ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็เป็นลูกค้า เราจะไม่กลัวลูกค้านะครับผม ขอบคุณมากนะครับพี่นะฮะ แล้วก็หากใครนะครับที่กลัวว่าจะเบื่อจะเหงาแล้วเรามี Netflix ให้ดูนะครับ มี Nintendo ให้เล่น มีเกมนะฮะ PS4 นะครับ นี่ฮะสามารถเล่นได้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ